สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้เรามาฉีกแนวรีวิวแบบไม่ spoil นะทุกคนต้องบอกย้ำอีกทีนะว่าไม่ spoil เด็ดขาดนะ เรื่อง Godzilla X Kong นะครับผม The New Empire นะครับผมต้องบอกว่าคะแนนนี้ผมให้เลยนะ อันนี้เปิดมาต้นคลิปให้เลยครับ แปด เต็ม สิบ เป็นภาพยนตร์ที่สนุกเพลินเต็มอิ่มนะครับ สนุกสนานมากๆ แต่ไม่เต็มที่ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกใจผมด้วย หากคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่เด็กดูสนุก ผู้ใหญ่ดูเพลินเนี่ย เรื่องนี้น่าจะเหมาะมากๆนะครับ คุณจะได้รับชมเหล่า monster เนี่ยอย่างเต็มอิ่มเต็มพิกัดเลย และที่เราปรารถนาก็คือฉากต่อสู้ในตอนกลางวันที่เราเห็น monster ต่างๆ ชัดๆนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ สนุกและภาพสวยนะฮะ โดยมีเนื้อเรื่องที่เล่าง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ แบบตรงๆนะทุกคน มาเข้าความคิดเห็นส่วนตัวของผมดีกว่า ในเรื่องของบทหนังนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าดูง่ายมากๆ แล้วก็ดูเพลินดีนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าน่าเบื่อนะ แต่รู้สึกจืดๆไปนิดนึง ความยาวของตัวหนังเองหรือภาพยนตร์เองนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้านาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนั่นแหละ แต่จริงๆผมกลับรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ บางฉากบางตอนเนี่ยเหมือนกับเขารีบเล่ามากเกินไปเหมือนเร่งอะ เร่งเกินไปจนเรารู้สึกแบบว่าไม่ได้อินขนาดนั้น แล้วบางตัวละครก็รู้สึกว่าเขายัดมาแบบว่าไม่มีที่มาที่ไปอ่ะอยากจะยัดก็ยัดปึ๊บเข้ามาเลย แล้วก็เฮ้ยมันทำอันนี้ได้มันทำอันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยก็ยิ่งทำให้เราไม่ได้อินกับตัวละครนั้นมากเท่าไหร่นะครับผมยิ่งถ้าใครไม่ได้ดูภาคก่อนๆมาเนี่ยยิ่งจะมีความอินกับตัวละครหลักน้อยลงเลยแหละ แนะนำก่อนนะ แนะนำถ้าใครจะดู Godzilla X Kong The New Empire นะครับให้ไปดูตัว Godzilla กับ Kong ภาคก่อนๆมาก่อนนะหรือว่าไปดู Godzilla vs Kong มาก่อนก็ได้ อันนี้จะโอเคมากๆเลย แนะนำให้ดูภาคก่อนๆมาก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครที่ชอบการแสดงของน้องเจียอยู่แล้วนะครับ เด็กสาวจากเกาะกะโหลกนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าผมคนหนึ่งเป็นแฟนคลับน้องเจียนะ ผมดูตั้งแต่ Godzilla vs Kong แล้วผมรู้สึกว่าน้องเล่นดีมากๆ และน้องมีความน่ารักมากๆครับ ต้องบอกว่ารอบนี้น้องมาแบบเป็นตัวละครหลักแบบจุใจอะ่ะ แล้วคือเราได้เห็นน้องแทบทุกฉากเลยนะ ใครที่ไปดูน้องการแสดงน้องเนี่ยเต็มอิ่มแน่นอน แต่หากว่าตัวหนังหรือภาพยนตร์มีความยาวเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะทำให้เราอินได้แล้วก็ครบรสสุดๆเลยแหละอาจจะเพิ่มในส่วนของการขยายตัวละครนิดนึงว่าเขามาไงเขามีความสัมพันธ์อะไรยังไงบ้างสักหน่อยนึงนะฮะจะทำให้ครบรสมากกว่านี้เลย ส่วนฉากต่อสู้เองต้องบอกว่าเป็นไปตามการคาดหวังนะที่ใครๆหลายๆคนคาดหวังไว้ ผมก็รู้สึกว่าผมคาดหวังระดับหนึ่งว่าจะไปดู monster และสู้กันหนักๆ อันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเป็นไปตามคาดหวังแน่นอนไม่ต้องห่วง อันนี้ไปดูได้เลยนะ แต่แต่ไม่ได้เกินความคาดหวังนะทุกคน คือหนังให้แบบเราไปร้อยก็คือไม่ได้เกินร้อยอ่ะมาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เฮ้ยสนุกแหละสนุกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ไม่ได้แบบเฮ้ยว้าวร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อย่างนั้น ก็จะมีความดูเพลิน แต่ก็ไม่ได้จะมีฉากที่แบบดูเซอร์ไพรส์อะไร หรือว่าทำให้เรารู้สึกขนลุกระหว่างดูอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีแบบนั้นเท่าไหร่นะครับผม ฉากที่เราคิดว่าจะทำให้เราเซอร์ไพรส์กับ monster ต่างๆ มันก็ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกแบบ อ๋อ อืม เออ แค่นี้เองอ่ะ มันไม่ได้แบบเฮ้ย ว้าว หรือขนลุกอะไรเลย แอบดูจางๆไปนิดนึงนะฮะ ยิ่งถ้าคนที่แอบไปดู spoil มาก่อน หรือว่าแอบไปดูรีวิวที่แบบ spoil นิดนึงมาก่อนนะ น่าจะรู้สึกแบบจางๆไปเลยแหละกับความรู้สึกที่แบบว่าเข้าไปดูภาพยนตร์แล้วน่าจะรู้สึกแบบเฉยๆกับฉากต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ สุดท้ายโดยภาพรวม Godzilla X Kong The New Empire เป็นหนังที่ดูง่ายดูบันเทิงดูสนุกนะ รวมไปถึงเพลงประกอบฉากต่างๆนะ ต้องบอกว่าผมชอบมากเวลาที่เพลงประกอบขึ้นเนี่ย มันทำให้เรามีจังหวะฮึกเหิม แล้วก็อยากจะดูภาพยนตร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วดนตรีมันก็มีจังหวะที่แบบว่าเออดูคึกคักดีอะทำให้เรารู้สึกว่าเพลินไปกับเนื้อเรื่อง แล้วก็ไม่ปวดปัสสาวะขณะที่รับชมภาพยนตร์เลยแม้แต่นิดเดียวนะ หากใครที่กำลังหาภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งดูกับครอบครัวได้ดูกับแฟนได้ หรือว่าจะไปดูคนเดียวเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานอย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ของคุณมากที่สุดเลยครับ ณ เวลานี้นะ เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ปล่อยใจโล่งๆไปดูได้ความสนุกสนานได้ความเพลิดเพลินกลับมาเนื้อเรื่องที่ไม่ต้องคิดเยอะเข้าใจง่ายดำเนินเรื่องแบบตรงๆตรงไปตรงมานะครับผม อันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออมันก็ดูเพลินแล้วก็ดูสนุกมากๆเลยนะ แต่แนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับผม ถ้าใครที่จะรอชมใน Netflix ในสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยผมว่าคุณจะไม่เต็มอรรถรสแน่นอน แนะนำให้ไปเสพในโรงภาพยนตร์ดีกว่า เพราะว่าฉากต่อสู้ของ monster เนี่ยผมต้องบอกว่ามีความที่แบบว่าฮึกเหิม แล้วก็ดูอลังการงานสร้างตามความคาดหวังนะ ไม่ได้เกินความคาดหวังไปแต่อย่างไรครับ แล้วก็มีเพลงประกอบฉากที่ดีมากๆนะในภาพยนตร์ ซึ่งผมชอบมากๆเลยแหละ คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างนะครับกับ Godzilla X Kong The New Empire นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ส่วนใครที่ชอบคลิปรีวิวหนังนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันไว้นะ เดี๋ยวมีความรู้สึกดีๆอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังกันอีกครั้งนะครับกับในภาพยนตร์เรื่องต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย